สิแชมป์เนาะเจ้า
เบรกครับเบรกครับธรรมเนียมเบรกไว้ ธรรมเนียมถอยนิดนึงครับธรรมเนียมถอยนิดนึง สีสตึกนิ่งครับสีสตึกนิ่งครับผมธรรมเนียมถอยครับธรรมเนียมถอย โอเคครับสีสตึกนิ่งครับธรรมเนียมถอยหน่อยครับนิดนึงครับนิดนึง โอเคครับพอครับนิ่งครับนิ่งนิ่งทั้งสองลำนิ่งนะครับนิ่ง นะครับนิ่งไว้ครับนิ่งไว้นิ่งไว้ นิ่งนิ่งครับนิ่งนิ่ง ธรรมเนียมครับธรรมเนียมเลื่อนได้หน่อยครับ โอเคพอครับพอนิ่งครับนิ่งทั้งสองลำนิ่งนะครับนิ่ง
เรื่องสีได้เว้ย สีได้เว้ย ออกตัวสีนี้โอ้ย สีได้ไหม
ธรรมเนียมเจ้าเอาแล้ว
มาสายมา โอเคขอบคุณมากครับมาครับมาเรื่อยครับมาเรื่อย สนาม สวยงามนิ่งพร้อม ครับผมเนรมิตนิ่งครับนิ่ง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  นะครับเนรมิตนิ่งครับนิ่ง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  ประดูครับประดูนิ่งครับประดูอยู่กับเบรกครับเบรกเบรกเบรก นะ เบรกครับเบรก โอเคเบรกครับเบรกไว้นะครับนิ่งประดูเงินนิ่งไว้ เทพเนรมิตถอยอีก2ใบพี่ถอยอีก2ใบขอบคุณมากไหลครับมันไหล มาพี่อีก2ใบ ครับประดูเงินนิ่งนะครับนิ่งไว้ ครับอีกหน่อยครับอีกหน่อยโอเคครับโอเคทั้งสองลำนิ่งนะครับนิ่งนะครับนิ่งนะครับ ทั้งสองลำนิ่งนิ่ง
เลือดโดนเลยว่ะเลือดโดน เลือดโดนเลย
ฟังนั่นห้องโอกโอกเลย
ขยับเข้ามาเลยครับทั้งสองลำครับ เทพวชิรวิทย์แดงเทพพลังทองน้ำเงินครับมาครับมา
เทพพลัง
ค่อยๆไหลลำเข้ามาครับ เบาครับเบาเทพพลังทองเบาครับเบานะครับท่านเจริญแล้วครับนิ่งๆไว้ครับนิ่งไว้ครับ มาครับ เทพวชิรวิทย์ครับสองตับครับสองตับขอสองตับครับ พอครับเบรกครับเบรกเรือครับเอาให้อยู่ครับ โอเคครับนิ่งครับทั้งสองลำนิ่งครับนิ่งครับ นิ่งนะครับ
ขอเรียนเท้าวิ่งขวานนะครับ เชิญจุดตรวจสอบคุณสมบัติลูกเรือนะครับ เชิญครับ
<laughs> หัวมันเสียบลงว่ามันเลื่อใหม่ปะ
มันก็ซ้ำเรือใหม่แต่มันบ่แรง
อืม
บ่ได้แชมป์ สู่ เหล็กไหลบ่ได้ เหล็กไหลแรงกว่า
หัวหมอบไปซื่อดิ
นะมิ่งขวัญพรยายเภานะครับรอสักครู่ครับเคลียร์สนามแป๊บนึงครับ
ลงพายลงพายโอ้
สนามเคลียร์ครับนะ
ปล่อยซะ
เที่ยวที่ 27ครับพรยายเภาพบมิ่งขวัญ
ปล่อยซะ
2003นะมิ่งขวัญครับมิ่งขวัญเดินหน้ามา พรยายเภาเดินหน้ามาครับนะเดินหน้าอีกครับเดินหน้ามาอีก นะค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะโอเคไหลมาพี่ไหลมา โอเคครับไหลมาครับ นิ่งพรยายเภานิ่งครับนิ่ง
วิจารแต่วิจารให้เป็นลงวิจาร
มิ่งขวัญนิ่งครับนิ่งทั้งสองลำนิ่งนะครับไม่เล่นพาย
เห็นบ่ เห็นบ่
บ่
นิ่งครับนิ่งนิ่ง นิ่งครับ
โอ้ โอ้ ไปคืออยู่ดอกไป ส่งมาแข่งสนามอยู่ เย็ดตอนใหญ่เผาที่หนึ่งขึ้น ไปหาเสือกิน